เพื่อนๆสามารถสนับสนุน ช่อง NingSiri Crochet ได้ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเข็มขนาดนะคะ 8 มิล แล้วก็กรรไกรค่ะ สายวัด เข็มเก็บงานนะคะ จะเป็นเข็มโลหะหรือพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น เข็มคั่นลายนะคะ ที่คั่นลาย แบบไหนได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเศษไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาคั่นแทนได้นะคะ แล้วก็ไหมผ้ายืดนะคะ ขนาดนะคะ 20 มิล นะคลี่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็วัดได้ประมาณ 20 มิลนะคะ 2 เซน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะ ร้อยไหมมาที่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะบิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน สอดเข็มขึ้นมา แล้วก็ถักเป็นโซ่ 1 2 3 4 5 6 6 โซ่นะคะ แล้วก็ จิ้มเข้าไปในโซ่แรกนะ เกี่ยวไหมลอดมา นำห่วงซ้ายลอดมาขวานะคะ เป็นการถักแบบรอห่อนะคะ อันนี้เอาไว้แบบตอนจบงานเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ถักโซ่ 1 2 3 โซ่ 3 นะคะ ถักพอ1คอลงไปในช่องโซ่ตรงนี้นะ โซ่วงกลมตรงนี้ ถักไป2ครั้งนะคะ ถักโซ่ 2 แล้วก็ถักพอ1คอ3ครั้งค่ะ ลงไปในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วถักโซ่ 2 แล้วก็พอ1คอนะคะ อีก 3 ครั้ง ลงไปในช่องเดียวกัน เนี่ยเราก็ดึงตรงนี้ให้มาชิดทางขอบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะถัก ก่อนนะจับพยายามขยับไหมนะคะ มาให้ชิดๆกัน ตรงขอบนี้นะมันก็จะมีช่องว่างเนาะ ถักโซ่2แล้วก็ พอ1คออีก3ครั้งค่ะ ทีนี้เราจะจบงานด้วยการถักโซ่1นะคะแล้วก็ จิ้มลงไปในโซ่หลักที่3นะ เกี่ยวไหมมานะคะแล้วก็ คอทอค่ะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะถักโซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน โซ่1แล้วก็ในช่องเนี่ยช่องโซ่2เนี่ยถักพอ1คอ2ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกัน โซ่2พอ1คอ3ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน โซ่1แล้วก็ พอ1คอนะคะ3ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน โซ่2พอ1คออีก3ครั้งลงในหลักเดียวกันนี้นะคะ โซ่1แล้วก็ ช่องโซ่ตรงนี้นะคะก็ถักพอ1คอ3ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ตามด้วยโซ่2แล้วก็ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องโซ่เดียวกันนะคะ โซ่1แล้วก็พอ1คอ3ครั้งนะคะลงในช่องโซ่แรกนะคะเนี่ยชุดแรกเนี่ยนะคะ โซ่1แล้วก็ จิ้มลงไปในหลักที่3เกี่ยวไหมมานะคะแล้วก็คอทอไปนะคะ ก็จบงานเรียบร้อยนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ จบงานด้วยการเกี่ยวไหมมาอีกทีดึงให้แน่นนะคะแล้วก็ เหลือปลายยาวเนาะ เสร็จแล้วก็ตัด แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พอเสร็จ1ชิ้นเราก็จะเก็บไหมนะคะ เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยทำอย่างนี้นะคะจำนวน2ชิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะชิ้นที่2เนี่ยจะต้องมีการเชื่อมงานกับชิ้นนี้ด้วยนะคะเรามาดูการถักการเชื่อมงานกันนะคะ ตอนนี้ถักได้2ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำด้านในกับด้านในประกบกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมงานกัน นี่นะคะ รอหอทีนี้ตรงนี้ก็จะมี หลักนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จิ้มให้โดนเลยปึ๊บ รอหอ เดี๋ยวนะ รอหอมาอย่างนี้ เราจะเชื่อมเฉพาะที่เป็น หลักที่ถักเป็นพอหนึ่งคอนะคะ ตรงที่เป็นโซ่ไม่ต้อง ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นโซ่สองนะคะ อย่างนี้ เราให้คล้องไปเลยนะคะ แล้วก็ถักรอหอแค่ครั้งเดียวพอ แล้วก็ข้ามมาเชื่อมตัว งานถักนะคะ อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำสายคล้องนะคะ อันนี้ก็เวลาใช้งานก็เหมือนแบบคล้องคอนะคะ เหมือนกับสาย กระเป๋าใส่โทรศัพท์อะไรพวกนั้นนะคะ ก็เพื่อนๆถักความยาวนะคะ แล้วก็นำไปคล้องที่คอเราก็ได้ หรือว่าของคนที่จะใส่นะคะ อันนี้ก็จะทำให้แม่ย่าเนาะ ก็จะทำยาวนิดนึงนะคะ ให้แกใส่แบบ ที่เครื่องช่วยฟังอะนะคะ เข้าไปในนี้หยิบง่ายๆด้วยแล้วก็ไม่หนักมากนะคะ เดี๋ยวเราไปถักโซ่นะคะ ให้ได้ความยาวให้เรียบร้อย แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ นี่นะคะ ได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว เราจะปักลงตรงกลางโซ่นะคะ เนี่ยมันจะเป็นมุมเนาะ ตรงที่เราเริ่มงานเมื่อกี้นะคะ ปักแบบคล้องลงไปเลยเนาะ นี่นะคะ ให้ดู ให้มันอยู่ตรงกลาง ทางข้างหน้าข้างหลัง เกี่ยวไหมมานะคะ เพื่อที่จะถักรอหอ ถักรอหอให้เหมือนข้างนี้นะคะ เกี่ยวมาอีกรอบนึง ดึงให้สูงไว้นะคะ แล้วก็จะได้เก็บปลายไหมไปด้วยเลย ปลายไหมเนี่ยเก็บเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวหนิงจะต้องจิ้มนะคะให้ ปลายเขาว่าเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ จะได้เก็บ ที่หลักที่อยู่ข้างในนะคะ เหมือนกับที่ทำไปอะค่ะ แบบนี้ พลิกมา เก็บด้านในนะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็สรุปจำนวนไหมนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับที่ใส่ หูฟังอะนะคะ อันนี้ เป็นเครื่องช่วยฟังนะคะ เนี่ยเราก็ไปใช้กับพวก AirPods ไอ้พวกอะไรพวกนั้นได้นะคะ ที่เป็นเล็กๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ห้อยคอได้เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ หนิงใช้ไปทั้งหมดนะ 80 กรัมนะคะ คือซื้อไป 1 ม้วนเนี่ยก็จะมีไหมเหลืออยู่นิดหน่อยด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆที่สนใจสินค้านะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอหรือว่าไปซื้อที่ NingSiri Facebook Fanpage หรือ ningsiri.com/shop ค่ะ เข้าไปถามสินค้าได้หรือว่าถักแล้วติดขัดตรงไหนหรือมีข้อเสนอแนะนะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอ หรือว่าส่งภาพไปที่ NingSiri Facebook Fanpage ได้เช่นกันค่ะ เห็นแล้วจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามกันแล้วก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ